สวัสดีครับผมลุงจงนะครับจากช่องลุงจง Channel นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับต้นไม้นะครับ ที่โบราณเขาบอกว่าถ้าหากปลูกไว้ ในบ้านบริเวณบ้านนะครับ จะเป็นต้นไม้อัปมงคลนะครับ ทำให้บ้านหลังนั้นไม่เจริญเท่าที่ควรนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังการดูนะครับ แต่มีต้นอะไรบ้างนั้นตามผมไปดูนะครับ ชนิดที่หนึ่งเลยก็คือต้นระกำนะครับ ฟังแต่ชื่อก็ไม่อยากจะปลูกแล้วครับ พอมาปลูกแล้วก็ทำให้ เกิดความชอกช้ำระกำซวง <laughs> อยู่ตลอดเวลานะครับ ของต้นไม้ก็มีพุ่มมีหนามด้วยนะครับ ถ้าหากเด็กวิ่งเล่น อาจจะเกิดอันตรายได้นี่ครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ไม่นิยมมาปลูกในบ้านนะครับ สองก็คือต้นโศกนะครับต้นโศก ฟังแต่ชื่อก็ไม่อยากจะเอามาปลูกแล้วครับ มันโศกเศร้านะครับ โบราณเชื่อว่าถ้าหากเอาต้น โศกมาปลูกในบ้านนะครับหรือในบริเวณบ้านนั้น คนอยู่ในบ้านก็จะมีแต่ความเศร้าหมองหดหู่ โศกเศร้า เสียใจ ตลอดเวลานะครับก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือต้นชวนชมนะครับ ต้นชวนชมโบราณเขาเชื่อว่า ถ้าหากมาปลูกในบ้านแล้วจะชวนคนมา เชยชม โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกสาวนะครับ ก็จะกลายเป็นชิงสุกก่อนหามบ้าง ทำให้เสื่อมเสีย ต่อเจ้าของบ้านบ้างนะครับ หรือว่า ยางของเชยชมเป็นอันตรายนะถ้าโดนเข้าตาอะไรเงี้ย คือก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่โบราณเขา ไม่อยากจะให้มาปลูกในบ้านนะครับ ต่อมาก็คือต้นรักนะครับ โบราณเชื่อว่า ถ้ามาปลูกภายในบ้านนะครับปลูกภายในบ้านจะทำให้ความรักยุ่งยากซับซ้อนขึ้น เพราะมันมีหลายรัก <laughs> และกลายเป็นคนหลายรัก นอกจากนี้ยางยังของรักยังเป็นอันตรายต่อผิวหนังอีกด้วยนี่คือเหตุผลนะครับที่ ไม่อยากจะให้มาปลูกนะครับ ต่อมาก็คือต้นมะรุมนะครับ มะรุมที่เราไปแกงส้มอร่อยๆนี่เองนะครับ แต่โบราณก็เชื่อว่าถ้ามีต้นมะรุมไว้ในบ้านนะครับ ก็จะมีเรื่องรุมเร้าเดือดร้อนวุ่นวาย กุ้มใจมีเรื่องร้อนรุ่มสุมซวง ผู้คนจะมาลุมข่มเหงมีเรื่องร้ายๆโหมกระหน่ำรุมล้อมเข้ามา ทำให้ผู้คนอยู่ในบ้านไม่เป็นสุขนี่ครับ เป็นเหตุผลที่โบราณเขาเชื่อนะครับ ต่อมาก็คือดอกชบานะครับ ดอกแดงๆสวยๆเนี่ยครับ โบราณเขาเชื่อว่ามันเป็นไม้เป็นดอกไม้อัปมงคลนะครับ เพราะว่าในอดีตนั้น เขาจะ ไปแขวนคอนักโทษที่จะโดนประหารชีวิตนะครับ ก็เลยเป็น สาเหตุหนึ่งที่โบราณเขากลัวว่าบ้านหลังนั้นจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดคดีความขึ้นมาได้ ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือต้นมะละกอนะครับมะละกอที่เราเอามาทำ อาหารที่มาทำส้มตำอร่อยๆกินทุกวันนี้นะครับ โบราณเขาเชื่อว่าถ้าหากปลูกไว้ในบ้านนะครับ ก็จะทำให้ลูกหลานแตกแยกออกไป ไม่มีความสมานสามัคคี มีแต่การขัดแย้ง ต่างคนต่างทะเลาะเบาะแว้งหาความสุขไม่ได้นะครับ อันนี้คือความเชื่อของโบราณนะครับ ต่อมาคือเต่าร้างนะครับ ฟังแต่ชื่อก็รู้แล้วครับ มันร้างนะครับ โบราณเชื่อว่าถ้าหากมาปลูกไว้ในบ้านนะครับ ก็จะมีการ ร้างราเลิกกันนะครับ ระหว่างผัวเมียภรรยา ทำให้ครอบครัวแตกแยกไม่เป็นสุข จึงไม่เหมาะมา ปลูกไว้ในบ้านนี่ครับสาเหตุของเขานะครับ ของโบราณ ต่อมาก็คือต้นนางแย้มป่านะครับ โบราณเขาเชื่อว่า ต้นไม้ชนิดนี้มีภูตผีปีศาจสิงอยู่นะครับ ไม่เหมาะที่จะนำมาปลูกไว้ในบ้าน เพราะว่าวันดีคืนดี ผี ก็จะออกมาสำแดงฤทธิ์ทำร้ายรังแกคนในบ้านได้นะครับ โบราณเขาเชื่อนะครับ ต่อมาก็คือต้นงิ้วนะครับ ท่านผู้ชม ต้นงิ้วก็ โบราณได้เชื่อว่าเป็นต้นที่ เป็นไม้อัปมงคลนะครับ เพราะว่า ในนิทานชาดก บอกว่าเป็นต้นที่ นางกากีกับพญาครุฑเป็นชู้กัน ก็เลย ไม่สมควรมาปลูกไว้ในบ้านนะครับ เพราะว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะครับ มีความเชื่อนะครับ ต่อมาก็คือต้นหลิวนะครับ ต้นหลิว คนจีนไม่นิยมมาปลูกในบ้านนะครับ เพราะว่าใบหลิวมันลู่ย้อยลงมาเป็นสัญลักษณ์คล้ายคนโศกเศร้านะครับ เห็นเข้าก็มีอารมณ์เศร้าซึมนะครับ เขาว่าบ้านใดมีลูกสาว ถ้ามีต้นหลิวอยู่ในบ้านแล้วลูกสาวก็จะไม่มีใครมาสู่ขอนะครับ ไม่มีคู่ครอง หากแต่งงานก็จะไม่มีบุตรหรือมีบุตรยากนะครับ นี่ความเชื่อของจีนนะครับ ต้นไม้ชนิดสุดท้ายก็คือต้นไผ่นะครับ ซึ่งโบราณเชื่อว่าสมัยก่อนนั้น เขาเอาต้นไผ่ในการหามโลงหามคนตายไปป่าช้า ก็เลยไม่นิยมมาปลูกไว้ในบ้านนะครับ แต่นั้นมันเป็นความเชื่อเก่าๆแล้วนะครับ สมัยนี้มันไม่มีหรอกครับ แบบนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เชื่อไว้ก็ดีบ้าง จะได้ไม่มาแก้ไขทีหลังมันลำบากนะครับ แต่ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คนสมัยใหม่เขาก็อาจจะคิดว่าเป็นไร้สาระนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้กับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ